กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ ก็จะมารีวิวหน้ากากหวานไอเทมเฉพาะ 3 ดาวกันนะครับ ตอนนี้เอ้ากดผิดอีก ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ที่ลงคลิปช้าหน่อยก็เพราะว่า ไฮไลท์ท้ายคลิปเนาะ เพราะหนึ่งเลย ไอ้ปุ่มกดติดตามมันต้องใช้โคมาคีเนี่ย ทองด้วยเห็นไหม ไอ้ ปุ่มกด ติดตามเนี่ยต้องใช้โคมาคี แล้วผมก็จะปรับได้ให้มันคงที่ให้มันแบบมันดี ซึ่งวันนี้ผมจะลอง damage กับ บอสหายนะหรือภูตัน ครับ แล้วเขากดก่อนเนาะ โอเค ไปเลย ผมจะจัดทีมแบบนี้นะครับ ตอมิกไว้ข้างหลัง โกลเด้นบอลไว้ด้านหลัง หน้ากากหวานผมไว้ด้านหน้า วัคซีนแมน โอเค แบบนี้แหละ แล้วก็ มาดู damage กันนะครับ จักรพรรดิเด็กผมเร็วมาก 200 กว่าความเร็ว เอาง่ายๆนะ 242 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 242 หรือ 24 หรือ 224 ก็ไม่รู้นะ นี่ damage ulti โอ้ทำไมไม่ตีครบ 5 ครั้งอ่ะ ไม่ได้ใจ แต่แรงอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงด้วย นี่คือแบบ เดี๋ยว คลิปต่อไปที่เกี่ยวกับไอเทมเฉพาะหรืออาวุธเฉพาะเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นของ Golden Ball แทนนะครับ เพราะ Golden Ball ผมจะครบ 50 ชิ้นละ 1 2 3 4 5 โอ้ดู damage 200,000 กว่า เอ๊ะหรือ 2 ล้าน ผมลืมครับ ผมลืมดู แต่ถ้าติดกันหน่ำน่าจะ 400,000 อะ จักรพรรดิเด็ก ulti ไปนะครับ เรากดผิดครับ ผมจะให้เพื่อน ใช้ ulti กันนะครับ โอเคดีมาก ปิด เฮ้ย อะตอมิกเขากี่ดาวเนี่ย หมายถึง ไอเทมเฉพาะผมว่า2 ดาว เพราะแค่เขาตีธรรมดาเขาก็ได้ MVP มาแบบงงๆอ่ะ ทุกคน คิดดู โอเคนะครับ นี่เนาะนี่คือทีมผมเนาะคือเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวต้องต่อด้วยไฮไลท์อีกเนาะ คลิปรวมๆแล้วก็7นาที52 วินาที แล้วก็472เสี้ยววิ ละเอียดไหมล่ะ จังหวะนี้ ท้าสู้ผีสิงผมจะ ให้แค่ดูทีมผมเฉยๆนะครับ ว่าทีมผมน่ะมันเป็นไงนี่ ทีมหนึ่ง กับแต่คือเอาง่ายๆนะทีมที่หนึ่งอ่ะ จะต้องมีโซนิกแม็กสายฟ้า แอนติทิเชียนแมนชื่อมันอ่านยากเนาะ แล้วก็เอาตัวอะไรก็ได้ที่ติดบทขยี้หนักหนักๆแล้วก็แนะนำว่าเอาคอจีนอตมาด้วย เอามา combo กับมุมเมงไรเดอร์หรือมันก็เอาคอจักรพรรดิเด็กมันก็ได้นะครับ แต่คอจีนอตแหละดีสุดละ เพราะหนึ่งเลย มันถ้าเป็นของจักรพรรดิเด็กมันติดบทขยี้ไงแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรมันต้องตีติดคี แล้วพวกเนี้ย โอกาสติดคีมันยากนั่นแหละครับ ถ้าคอจีนอตตัวใด ติดแบบติดหัวร้อน <laughs> ผมชอบอะไรเงี้ยติดหัวร้อนหรือกระหน่ำเนี่ย มันจะได้พลังงานมา2จุดหรือ1จุด น่าจะ1นะ อันนี้เป็นทีเมื่อกี้เป็นทีมท้าสู้บอสกิลผมนะครับ ในกิลผมก็ มีผมแล้วก็น้องผมแล้วก็เพื่อนน้องผมแล้วก็ คนนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ช่องเวฟ แชนแนล ซึ่งเป็นช่องเพื่อนผมเองแต่อันนี้เป็นแค่รหัสรองนะ ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับว่า ทำไม ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า ทำไม ช่องเวฟเนี่ย ทำไมค่าพลังน้อยจังแต่ความจริงเป็นแค่รหัสรองนะครับรหัสรอง ชื่อว่าเวฟคันผมอยู่เซิร์ฟ2 2 2 2 2 2 2ฟังไม่ผิดนะครับ2 2 2ใช่แล้วก็ถ้าเข้า clan ผมอาจจะเจอ ช่องเวฟด้วยนะครับผมมีอะไรผมก็สุ่มให้หมดอ่ะ โอ้โหโหลดแบบนี้แน่นอนดีแพด เฮ้ย ติ๊กเดานะเนี่ย โอ้ ไปทำงานเถอะ <laughs> ไปทำงานน่าจะดีกว่านะเพื่อน ไปทำงาน เนี่ย แล้วก็ผมจะไปท้าสู้ราชานะ ไม่สิท้าสู้บอสเนาะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม ไปทำอะไรก่อนหรือท้าสู้เลย ท้าสู้บอสดีกว่าไหมโอเคท้าสู้บอส ก่อนเลยนะครับ ผมจะท้าสู้บอสเลยฟูบุกิ เนาะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น combo ผมเองนะครับแต่โกลเด้นบอลผมจะไม่ค่อยแรงตอน ที่ศัตรูเหลือ 2-3 คนอะหรือ 2-3 ตัวเงี้ย คือโกลเด้นบอลผมจะเบามากถึงมาก คือปกติมันยิงเป็นแสนอะ เพราะกรอบทองอะแต่ว่าผมอัพแต่โจมตีหมู่ไง ก็โกลเด้นบอลผมเน้นหมู่ครับอุ้ย400,000เลย ใต้ดินพิโรธ อย่าตุ่ม 58,000 นะครับ แล้วก็แทงท็อป มาสเตอร์ไปอีก นะครับ แล้วก็บีดคิงนี่ครั้งเดียวติดคิเลย พายุนรกมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตัว damage จักรพรรดิเด็กผมไม่ จักรพรรดิเด็กผมไม่ได้ถือว่าเป็นตัว damage นะเป็นตัวใช้คอ แล้วก็ทะลวงโล่ไปเลยนะครับเนี่ยเข้าแค่ 3,000 เอง ธรรมดาไป เนาะธรรมดาไป และก็จะถึงเวลาของชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไซตามะไงตุ่ม ตาย แล้วจากนั้นก็กด ท้าสู้ หมัดผ่านทั้งหมดอีก2ครั้ง โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็น ท้าสู้ราชาของผมเนาะนี่ ท้าสู้ราชา นี่ท้าสู้ราชา และก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวตัดไปดูไฮไลท์เลยเนาะ ขอบคุณครับ
Breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind.